สาวจันทำช่องช่องเป็นช่องนกนี่ ไปโลดเลยนะวันนี้ เอาแนวนี้นะ อืม อยู่ไหม ฝรั่งมีทางนั้นมีแต่เราคนไทยอยู่โต๊ะเดียว ตอนนี้หลานสาวสงสัยตื่นสาย น่าจะผัดกันหยุดกับสามีหรือเปล่าช่วงเช้าเนาะ เพราะมันต้องรอเช็คเอาท์ด้วย อืม กินแบบฝรั่ง
ทำไมหัดไว้ คือปกติอะก็กินอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะเข้าใจไหมพี่แมวอะก็จะกินอย่างนี้ไงมื้อ
เหรอ ที่บ้านเลยนะ
มื้อกลางวันน่ะ <laughs> ขนมปัง <chuckles> อย่างเดียว ขออะไรก็ได้ให้เป็นขนมปัง ก็คือทำงานน่ะมึงจะมัวมานั่งต้อยเหรอ แล้วพี่แมวมึงอะก็กินไม่เยอะ
ไม่แต่ก็วางแผนไว้ที่ต่อไปต้องเปลี่ยนวิธีการกินว่าอาหารที่มันมีประโยชน์บ้าง เอาไปเซฟไว้ไม่งั้นก็ให้แก๊ปมาส่ง ที่ต้องมีพลังอีกจาน จะกินแต่ขนมปังกลางวันไม่ได้ อายุเราไม่ให้แล้ว มันหยุดการเจริญเติบโตมันต้องมีของที่กินซ่อมแซมร่างกายเรา เดี๋ยวพอมันทรุดขึ้นมามันไปไม่รอดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปนวดอีก เหลืออีกสี่ครั้ง ต้องนวดให้ได้ เพราะว่าน้องคนนี้ โอ้โห
แรงอ่ะ
แรงมาก
นี่
เส้นที่ยึดที่แข็งแข็งเจ็บเจ็บเบาเลยอ่ะ
เล็บ เนี่ยนะเอามือจับน่องเนี่ยยังเจ็บเหมือนเดิมนะ
อืม
ขนาดว่าเขาไม่แรงเขาแรงนะป้าน่ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์นู่นแหละ อุ้ยเขาไม่เดี๋ยว <laughs> หัวเราะหายไปนานจำไม่ได้เลยเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ไหม พี่หายไปนานไม่ใช่น้อง พี่จำเพื่อนเก่าไม่ค่อยได้แล้วลูก ขอโทษด้วยนะ ไปสปะ อ๋อ ได้แล้ว นึกได้แล้ว ตั้งแต่ปีใหม่มาไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนนะ ขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้มีแขกผู้มีเกียรติมาเยือน ไม่ได้นั่งเฝ้าหน้าจอเลย มาห้าคนแล้วขอบคุณมากค่ะ สวัสดีปีใหม่หลังจากสองอาทิตย์มานะ อย่าตกลงมานะทีนี้ อันนี้ไว้สองข้าง เพื่อให้เพื่อนได้ดูบรรยากาศ แล้วจะกินให้หมด อ๋อ เขาให้อิ่มแล้วเขาให้ปล่อยละ เขาพ่อแม่เขาเงียบเขาก็เงียบเนาะเด็กเนาะ
คือเขาไม่โวยวายไง
อืม ร้องเขาก็ปล่อยให้ร้องเขาไม่โอเหมือนคนไทยอ่ะ ลูกฝรั่ง อายุน้อยๆก็เอามากันละ
ไม่เขากลัวโลกเลย
อืม เดี๋ยวขอเป็น